สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยากจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นแก้วเก็บความเย็น แก้วเก็บความร้อน ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ของยี่ห้อ SITARAYURI นะคะ ตัวนี้เป็นแก้ว อุ๊ย น่ารักค่ะ มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ติดกับแก้วค่ะ ขอบคุณร้านค้านะคะ นี่ของยี่ห้อ SITARAYURI ค่ะ เป็นแก้วเก็บความเย็น ความร้อน เหมาะพกพานะคะ มีสามไซส์ สามขนาดให้เพื่อนๆเลือกได้เลยค่ะ อันนี้ของพัดได้มาเป็นสีฟ้านะคะ เขาว่าสามารถที่จะเก็บความร้อนความเย็นได้นานมากๆ แล้วก็ฝาแก้วเนี่ยปิดได้สนิทแน่นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ รายละเอียดนะคะ ข้อมูลของแก้วนะคะ นี่ค่ะ สีฟ้านะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ อืม โอ้ จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผิวแก้วตรงนี้เนี่ยจับแล้วไม่ลื่นนะคะเพื่อนๆ กระชับมือดีมากเลยค่ะ นี่เป็นฝาเปิดปิดของเขานะคะ เราสามารถซดได้นะคะ หรือจะใช้หลอดเสียบดูดน้ำตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ อ่า มีข้างใน เพราะตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ แก้วข้างในเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะคะ ตรงนี้นี่จะส่องให้เพื่อนๆดูค่ะ สามศูนย์สี่ นะคะ สแตนเลสตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ เขาสามารถเก็บได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นก้นแก้วของเขาจะมีรายละเอียดให้นะคะ อืม สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีให้เลือกหลายสีด้วยนะคะ มีอยู่สามไซส์ ยังไงลองไปกดที่ตะกร้าด้านล่างดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ของพัดได้มาตัวนี้เนี่ยเป็นสีฟ้านะเพื่อนๆ นี่ค่ะก็จะเป็นตัวคล้องแก้ว แค่หูจับเขาก็คือสวยมากแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ฝาเขาจะเป็นแบบเกลียวนะคะ นี่จะเป็นซีลยางเอาไว้กันน้ำหกเลอะเทอะค่ะ แน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาเราปิดฝานะคะ ไม่ว่าจะทำแก้วล้มลงไป หรือเราพกแก้วระหว่างเดินทาง น้ำก็จะไม่เปียกนะคะ ไม่เปียกกระเป๋าเรา ไม่เปียกเลอะเทอะ น่าใช้มากเลยเพื่อนๆ สั่งไว้สักใบหนึ่งนะคะ เอาไว้ลองใช้ดู ชอบหรือถูกใจยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นซีลเป็นยางของเขาเนาะสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าจะนำสีอื่นมารีวิวใหม่นะคะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจ บันทึก คอมเมนต์ กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ คลิปนี้เท่านี้สวัสดีค่ะ พัดไป